วันนี้พาไปดูของกินที่น่าอร่อยแล้วก็น่าทำธุรกิจมากๆด้วยนะคะสำหรับไส้กรอกสมุนไพรนะคะที่อำเภอท่ามะกาค่ะเขาเป็นโอท็อปห้าดาวแล้วก็กำลังจะขยายธุรกิจไปมากกว่านี้ด้วยเป็นอย่างไรไปติดตามในรายงานเลยค่ะ
ครับ ครับ
คุณพิสิทธิ์หัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนไส้กรอกสมุนไพรอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำความรู้ประสบการณ์จากองค์การผลิตอาหารสำเร็จรูปหรืออสลซึ่งผลิตอาหารป้อนให้กับกองทัพ มาปรับใช้ผลิตสินค้าชุมชนร่วมกับกลุ่มชาวบ้าน โดยการทำไส้กรอกสมุนไพรกุนเชียงสมุนไพรอาศัยจังหวะกระแสรักสุขภาพทำตลาดให้เป็นที่รู้จัก เมื่อต้องการแข่งขันกับตลาดเดิมที่มีอยู่จึงต้องเน้นคุณภาพคับแก้วด้วยรสชาติและวัตถุดิบจากสูตรลับผูกใจลูกค้าไม่ผสมแป้ง เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบหลักในการผลิตกุนเชียงสมุนไพรเลือกใช้ปลายี่สกขนาดกลางซึ่งเป็นของดีพื้นที่จังหวัดกาญ จากนั้นนำมาแช่เย็นอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเป็นเวลาหนึ่งคืน และเพิ่มส่วนผสมสูตรลับทั้งไขมันปลาเพื่อเพิ่มความนุ่ม อบเชยช่วยบำรุงเลือด และเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว แล้วนำมาบดละเอียดอัดแท่งในไส้กรอกหนังปลาคอลลาเจนซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นจนสามารถรับประทานได้ทั้งหมด เมื่อนำมาเข้าเตาอบความร้อน เจ็ดสิบ องศา นาน สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมง แล้วนำมาผ่านเครื่องซีลบรรจุภัณฑ์ก็จะได้สมุนไพรกุนเชียงสำเร็จรูป เมื่อผู้บริโภคหันมาทานปลาสมุนไพรตลาดจึงเริ่มนิยมสินค้าของกลุ่ม จึงสามารถผลิตขนาดแพ็คครึ่งกิโลกรัมได้ถึง สองร้อยห้าสิบ แพ็คต่อวัน และกลุ่มยังเตรียมขยายผลิตภัณฑ์แบบพร้อมรับประทานเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า
คนรักษาสุขภาพมากขึ้น เพราะเหตุนี้เราถึงต้องต้องเอาสมุนไพรมาบวกกับปลา แล้วปลานั้นก็เป็นปลาพื้นเมืองคือปลาปลายี่สกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของของเมืองกาญเราด้วย นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ให้ คนรู้จักอยู่แล้ว ว่าปลายี่สกนี่มีเนื้อที่อร่อยอร่อย ไม่ว่าทำเมนูไหนมันก็อร่อยนะครับ ก็ก็นิยมกันฉะนั้นก็เลยเอาตัวนี้มาบวกกัน เพื่อผู้บริโภค
เมื่อกุนเชียงสมุนไพรเริ่มทำตลาดให้เป็นที่รู้จัก และได้รับรางวัลโอท็อป ห้า ดาวต่อเนื่องมาหลายปี จึงเริ่มขยับฐานะจากสินค้าชุมชนเป็น เอส เอ็ม อี ภาคเกษตร คิดหาสูตรเด็ดผลิตสินค้าอย่างหลากหลายทั้งปลาแผ่นกุนเชียงสมุนไพรหลากหลายรสเพื่อนำส่งห้างสรรพสินค้าและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รวมทั้งเริ่มหาช่องทางส่งออกไปตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะจีน จึงหันมาพึ่งพาธกสปล่อยสินเชื่อให้กับหัวขบวน เอส เอ็ม อี ภาคเกษตรเพื่อขยายโรงงานด้วยทุนประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาท
กุนเชียงปลายี่สก ซึ่งได้โอท็อปในระดับ ห้า ดาวมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าประกวดนะครับ ก็คิดว่าเต่งนี่แหละเป็นหัวขบวนหนึ่งที่จะนำพา เกษตรกรไทยเนี่ยให้ มาได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตในรูปแบบของการที่จะพัฒนาผลผลิตให้ถูกกับตลาด
เการพัฒนาสินค้าชุมชนก้าวไปสู่ เอส เอ็ม อี ภาคเกษตรแปรรูป ผ่านการคิดค้นด้วยนวัตกรรมการเก็บรักษา การดูแลรักษาคุณภาพสินค้า จึงเป็นที่ยอมรับของตลาด และมีส่วนช่วยชุมชนตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ปรีชามีชำนาญสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน